ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพามาดูแปลงดำเนินนะคะ ที่ มีแต่คนถามหานะคะ ว่าต้นพันธุ์เขาเป็นยังไง ตอนนี้ต้นพันธุ์เขาสูงแล้วนะคะ ก็มีลูกตั้งแต่โคนจะหลดปลายเหมือนเดิม ตอนนี้จ๋าก็เข้ามาดูที่สวนนะคะค่ะ ก็ใช้เวลาอีก2 เดือนเต็มที่นะคะดำเนินยังไม่แก่ค่ะ ก็จะอยู่ในห่วง2 เดือนนี้นะคะ ก็จะอยู่ประมาณช่วงพฤศจิกา ประมาณนี้ค่ะ จะได้ สำหรับท่านไหนที่ต้องการก็สามารถสอบถามเข้ามาในเพจได้นะคะดำเนินที่นี่ต่างจากที่อื่นยังไงนะคะ แม้กระทั่งคน แถวภาคตะวันออกแท้ๆก็ ยังสั่งจองมาที่สวนเรานะคะ ไม่ได้สั่งกันธรรมดานะคะ สั่งเป็นกิโลนะคะ เพราะว่าสายพันธุ์ของฟาร์มต้อมจ๋ามะละกอฟาร์มที่โคราชเขาปราศจากไวรัสจริงๆนะคะ จากที่ถ่ายทำให้ดูนะคะ ทั้งแปลงไม่มีไวรัส แล้วก็ สายพันธุ์เนี่ยจะดกตั้งแต่โคนเห็นไหมคะร่องรอยยังเหลือนะคะ ตั้งแต่โคน ไล่ไล่ไล่ขึ้นมาค่ะ เขาถามกันว่าเป็นมะละกอพันธุ์เตี้ยหรือเปล่า เขาไม่ใช่พันธุ์เตี้ยนะคะ แต่เขาออกดอกออกลูกได้ตั้งแต่หัวเข่านะคะ แล้วก็ออกยาวขึ้นไปเรื่อยๆท่วมหัวยื่นมือนะคะ เขาเป็นพันธุ์สูงออกลูกได้ตั้งแต่หัวเข่าจนท่วมหัวเรานะคะ เห็นไหมคะ สีผิวของมะละกอบ่งบอกถึงลักษณะของ สุขภาพที่แข็งแรงของมะละกอ ปราศจากแมลงรบกวนและไวรัสนะคะ ดูที่ยอดดอกนู่น ดอกแข็งแรงมาก ช่อดอกใหญ่ ก้านดอกใหญ่นะคะ ใบก็ใหญ่ อ้วนแข็งแรง ก็คือไม่มีไวรัสแม้แต่นิดเดียวนะคะ นี่เรียกว่าอะไร เป็นรอยแผลเป็นนะคะ นี่เรียกว่ามะละกอหมากัด เป็นศัพท์ทางมะละกอนะคะ เป็นร่องรอยของเพลี้ยไฟลงนะคะ นี่เห็นไหม มันจะมีฤดูกาลที่เพลี้ยไฟจะลงค่ะ เห็นไหมคะ เป็นนิยามศัพท์ของมะละกอเรียกว่า มะละกอหมากัดนะคะ หมากัดมะละกอ นี่เป็นแผลแบบนี้นะคะ นี่ดูไว้หมากัดมะละกอเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นศัพท์ใหม่เนาะ จะได้ไม่ดูกันว่ามะละกอทำไมเป็นแผลนะคะ นี่แหละค่ะ เห็นไหมนี่ อีกลูกหนึ่ง นี่ เป็นรูปหัวใจเห็นไหมคะ นี่ วันนี้เราก็เอา ภาพของแปลง ต้อมจ๋ามะละกอฟาร์มแปลงดำเนินมาให้ดูนะคะ นี่ เขาออกลูกได้ดกมาก ออกลูกตั้งแต่หัวเข่าอะค่ะ เห็นไหมคะ เป็นอีกต้นหนึ่ง ถ่ายซูมให้ดูชัดๆ ดูลักษณะของลูกได้ สวยงามแล้วก็เป็นพวงมาก ดำเนินคืออะไรค่ะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะ มาอีกต้นหนึ่งนะคะ ดำเนินคือสายพันธุ์ที่ เป็นที่ต้องการทางตลาด เป็นพันธุ์ส้มตำลูกจะสั้นนะคะ ค่ะ คนภาคกลางนิยมรับประทานนะคะ แต่ภาคอีสานก็มีบ้างค่ะ ส่วนมากแล้วตัวนี้จะได้ราคาดี เวลาขายให้แม่ค้าส้มตำนะคะ ราคาตามท้องตลาดก็10 บาทนะคะ ลูกหนึ่งก็หนักเกือบโลไปแล้วค่ะ นี่เห็นไหมคะ เขาไปขายปลีกให้เราก็โล15 บาทหรือ20 บาทอะไรประมาณนี้นะคะ ร้านค้าปลีกค่ะ เราก็จะมาดูความดกอลังการของต้นเขานะคะ อันนี้ถ่ายซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะ ดกมากไหมคะ ค่ะสำหรับท่านไหนที่ต้องการก็ ทักเข้ามา inbox เข้ามาทางเพจได้นะคะ ต้อมจ๋ามะละกอฟาร์มค่ะ เนี่ยค่ะ เบลอภาพเอาไว้กลัวคนมาคัดลอกไป ค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ ฝนจะตกแล้วขออนุญาตขอตัวก่อนนะคะ